พาชมโกดังใหญ่พี่ญาคนรุมแม่ค้าผู้เริ่มต้นจากชีวิตติดลบขายน้ำพริกในตลาดนัดเติบโตแบบก้าวกระโดดจากการไลฟ์ขายน้ำพริกส่งให้วันนี้เธอกลายเป็นเจ้าของธุรกิจค้าส่งอาหารรายใหญ่ในปัจจุบัน
ร้อยเดียวเยอะมาก ลูกค้าก็ไปขายร้อยห้าสิบ
อืม
เม็ดเบลอบ่ายโมงบ่ายโมงป่ะ
นี่ลูกค้าแน่น
ยังแน่นอยู่เลย ลูกค้าก็ไม่กลัวร้อนเลยนะ
ตลอดทั้งวันไหม ถึงเย็นเลย
แมคคาเดเมียเราก็มีอันนี้
อื้อฮือไฮโซก็มีนะเออ
อันนี้ขายดีมากเดี๋ยวนี้หนูต้องเอาไปกินด้วยนะ
จ้ะ
พี่ยาให้เลย
<chuckles> ค่ะ
อร่อยมากแมคคาเดเมียเรานี่คุณภาพสูงถ้าไม่อร่อยพี่ยาไม่เอามาขายแมคคาเดเมีย
อา นี่
แกจับเลยดูดิเวลาเปิดต้องเปิด
อืม
ดูดิเนี่ยพีทลอง
ค่ะ
พีทลองเลย
โอ้โฮ นี่ค่ะ
อร่อยมากอร่อยอ่ะแมคคาเดเมียเราลูกเกดเหลืองลูกเกดเหลืองมีหมดอร่อยอร่อยนะ
อืม อร่อยกว่าเม็ดมะม่วง ร้อย เท่าคุณผู้ชม <chuckles>
ลูกเกดเหลืองเนี่ยถุงละห้าสิบบาทห้าสิบบาทถูกมาก
อืม อืม
แซลมอนเราก็เม็ดใหญ่เห็นไหม
อืม
เนี่ยร้อยเดียว
อืม
ร้อยเดียวเยอะมากลูกค้าก็ไปขายร้อยห้าสิบ
อืม
เม็ดเบลอแซลมอนนี่ขายดีมากเลยนะไลฟ์สดทีนึงได้ห้าร้อยคิว
อืม
เต็มมาเท่าไหร่ยังไม่ทันเย็นเลยนะเนี่ยดูดิ
อืม
คิวยาวเหยียดเนี่ยเม็ดมะม่วงเรา
คือทอดใหม่ ๆ นะพี่ญาอืม
ร้อนมากทอดใหม่ๆทุกวัน
อืม นี่
แล้วใหญ่มากอันนี้ไม่
<chuckles>
เจ็ดสองร้อยเนี่ยนะ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในโกดังของพี่ญานะคะ ก็จะมีลูกค้านะคะ แวะเวียนมาอุดหนุนกันตลอดทั้งวันเลย นี่โกดังกว้างแบบว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ เรามีโอกาสได้ไปเห็นเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่พี่ญาเป็นแม่ค้าตลาดดินแดงนะคะ แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงวันนี้วันที่พี่ญาได้เป็นเจ้าของโกดังได้มีบริษัทใหญ่โตขนาดนี้นะคะ น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ โดยรอบๆของโกดังมีอะไรบ้าง เป็นจุดที่ลูกค้าสามารถที่จะไปหยิบเอ่อช้อปปิ้งสินค้าได้เลยนะคะ ก็คล้ายๆเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไร นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ คือน้ำลำไยที่พี่ญาเองนะคะ ได้มีลำไยอบแห้งมาขายแล้วแกก็บอกสูตรนะคะ ในการทำน้ำลำไยไลฟ์สดบอกสูตรกันแบบเต็มๆเลยนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อโอกาสได้มีรายได้นะคะนำไปทำขายได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำพริกนะคะ จะมีน้ำพริกทุกประเภทเลย น้ำพริกที่ขึ้นชื่อเลยก็จะเป็นพวกน้ำพริกหมูกระจกนะคะ น้ำพริกกุ้งเสียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ในส่วนนี้คือสามารถสั่งซื้อเป็นกิโลได้นะคะ อืม ปลาร้าสับอะไรก็มีคือมีครบเลยนะคะ น้ำพริกที่ ทุกๆคนชื่นชอบนะคะ มาสั่งตักไปได้เลย สดๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำพริกแบบสดๆเลย ตักกันแบบเน้นๆนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ ส่งผ่านไปรษณีย์นะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากที่จะซื้อน้ำพริกแบบใหม่ๆสดๆนะคะ ก็มาสั่งกันได้ที่โกดังพี่ญาได้เลยนะคะ โกดังพี่ญาอยู่รังสิตคลองสามนะคะ ปักหมุดพี่ญาคนรุมโกดังใหม่นะคะ เนื้อที่เนี่ยสี่ไร่กว่าเลย แบบว่ากว้างขวางมากๆ เป็นอาณาจักรเลยนะคะนี่ น่าภูมิใจแทนพี่ญามากๆเลยนะคะ แบบจากผู้หญิงตัวเล็กๆ เป็นแค่แม่ค้าตลาดนัดวันนี้นี่กลายเป็นเจ้าของโกดังนะคะ โหสุดยอดนะคะ ใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตนะคะ ดูพี่ญาเป็นแบบอย่างนะคะ ในการต่อสู้กับชีวิตจนมาถึงวันนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อน้ำพริกที่อยู่ในกระปุกนะคะ ถ้าหากว่าซื้อ หนึ่งร้อย กระปุกขึ้นไปก็จะได้ราคาส่งราคากระปุกละ สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็คนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะไปขายต่อประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสินค้าต่างๆนะคะ วางอยู่บนชั้นนะคะ ขายเป็นกิโลขายเป็นแพ็คนะคะ เอาไปขายต่อในราคาต้นทุนนะคะ สำหรับใครอยากที่จะหาอาหารสำเร็จรูปนะคะ ไป ขายต่อเนาะ นี่ที่นี่คือแบบเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่พี่ญาเนี่ยก็ให้ต้นทุนราคาถูกมากๆ ให้เราได้ไป ได้ไปขายต่อในได้กำไรแบบว่าเต็มๆนะคะ น้ำพริกก็คือทุกแบบเลยจะมีหมดเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดมะม่วงนะคะ ที่เพิ่งทอดจากเตามาเลยนะคะ กรอบหอมอร่อยเม็ดใหญ่แน่นอนนะคะ ขายราคาไม่แพงค่ะ
ว้าว
คุณลุงแกบอกว่าหนูมาจากเพจอะไร
อ๋อ
ก็เลยบอกชื่อแกไป แล้วแกก็จดไว้ในมือนะคะ น่ารักมากๆเลย ลูกค้าพี่ยาทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโซเชียลนะคะ แบบเป็นผู้ติดตามใน Facebook นะคะ แล้วก็ตามมาเจอพี่ยาตัวจริงนะคะ มาก็มาขอถ่ายรูปกันเป็นกันเองมากๆนะคะ เรียกได้ว่าพี่ยาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นแม่ค้าแจ้งเกิดจากโซเชียลนะคะ เป็นแม่ค้าที่แบ่งปันนะคะ หลังจากที่แกเนี่ยเออประสบความสำเร็จแล้ว แกก็ไม่ลืมที่จะส่งต่อโอกาสนะคะ ไลฟ์สดในการบอกสูตรอาหาร ให้คนได้ไปทำกินกันต่อไปนะคะ และทำให้น่าจะเป็นผลบุญที่ทำให้พี่ยาเนี่ยมีวันนี้นะคะ นี่ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคิดเงินนะคะ ก็ใครที่ได้สินค้ามาแล้วก็มายืนรอต่อคิวตรงนี้นะคะ จะมีพนักงานคอยคิดเงินให้ ถ้าใครอยากที่จะมานะคะ โกดังพี่ยาก็มาได้เลยนะ หยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ ปักหมุดได้เลยนะคะ พี่ญาคนรุมโกดังใหม่นะคะ พี่ยาจะมีการจัดงานใหญ่นะคะ เปิดตัวโกดังแห่งใหม่นะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามนะคะ ถ้าหากว่างานจัดเมื่อไหร่เราจะมาถ่ายทำให้ชมกันแน่นอนเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครอยากติดตามพี่ยานะคะ ไปติดตามได้ที่เพจพี่ญาคนรุมนะคะ สวัสดีค่ะ